สวัสดีครับ กลับมาเจอกับช่อง TaRo นะครับ แล้วก็การแกะของเล่นของสะสมจาก digimon กันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นนะครับรบกวนเพื่อนๆ ฝากกดติดตาม Subscribe ช่อง TaRo ให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยนะ อย่าลืมกดที่เครื่องหมายกระดิ่งนะครับ เวลาลงคลิป Unbox ของใหม่ๆพวกนี้ จะได้รับการแจ้งเตือนเสมอนั่นเองครับ ยังไงก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าอีกทีหนึ่งนะครับผม วันนี้ฮะจะเป็นงานใหม่ล่าสุดจาก Tamashii นะครับ นั่นก็คือ dynaction OMEGAMON นะฮะ ขอดูหน้ากล่องนิดนึง อ่ะ อันนี้ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นโลโก้ dynaction นะฮะ เราก็จะเป็นอ่าตรงชื่อมันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย หาม นี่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  dynaction OMEGAMON ประมาณนี้นะครับ ก็กล่องใหญ่มาก แล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้ดูของจริงข้างใน เดี๋ยวมาแกะดูไปด้วยกันนะฮะ อันนี้กรีดเขาเรียกว่ากรีดซีลตรงนี้รอแหละนะครับ อึ๊บ เปิดแล้วนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เพราะกล่องมันใหญ่โตจริงๆนะครับ เพราะตัว omegamon เนี่ยมันประมาณ สี่สิบเซนติเมตรเลยนะครับ อึ๊บ อ่ะ เอากล่องน้ำตาลออกแบบนี้ อือหือดูดูไปด้วยกันนะครับ อันนี้ตัวกล่องด้านหน้านะครับ ก็จะมีความสวยงามมากชอบเนาะเก๋มากเลยอ่ะ ก็จะเป็นตัว omegamon นะครับ จากภาค Digimon Adventure Overworld Game นะครับ ที่เป็นภาค The Movie ตั้งแต่ปีไหนเก่ามากนะครับ เป็นภาคตอนที่เป็น omegamon ครั้งแรกเกิดการโจเกรส ระหว่างเมทัลเกอร์มอนแล้วก็วอร์เกรมอนนะครับ งาน dynaction ครับ omegamon นะฮะ เป็นงานของ Tamashii นะครับ มีตัวไทจิกับยามาโตะอยู่ด้วยบนไหล่นะครับ อันนี้ตัวกล่องด้านหน้าหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ อ่าด้านข้างอีกข้างหนึ่งจะเป็นภาพสวยๆของ omegamon นะครับ แล้วก็ด้านหลังฮะแบบนี้นะครับ ก็จะมีความสวยงามนะฮะ มีท่า pose ต่างๆ ความสูงถึง สี่สิบเซนติเมตรท่า pose ต่างๆ ที่ให้ดู detail ตัวงานนะครับ ก็ข้อดีของงานตัวนี้นะครับ ตามราคาก็คือจุดจอยต่างๆ ของข้อต่อเนี่ยมันจะเป็น die-cast นะครับ ก็จะมีความมั่นคงสวยงามแข็งแกร่งแข็งก็แบบว่าจัดตั้งท่า pose อะไรมันก็จะมีความมั่นคงกว่างานทั่วไปนะครับ ก็จะดูดีนะ แล้วก็อีกข้างนึงของตัวกล่องครับเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็ด้านบนด้านบนจะเป็นอย่างนี้ อันนี้เอาไว้ดูน่าจะมองเห็นเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับ ก็จะจัดมุมกล้องยากนิดนึงเพราะกล่องมีความใหญ่โตมโหฬารมาก แล้วก็ด้านล่างด้านล่างเป็นแบบนี้ dynaction OMEGAMON นะครับ ได้ข่าวว่าข้างหน้าเปิดได้มาดูกันนะฮะ ไม่รู้ว่าจะสะท้อนเยอะไหมแบบนี้ฮะ นี่คือก็เปิดฝากล่องแล้วนะ ก็จะมีภาพตัวเล็กนิดนึงนะฮะ อยู่ด้านข้าง omegamon กับท่า pose สวยๆต่างๆ แบบนี้นะครับ หน้าตาประมาณนี้คงลง detail เยอะกว่านี้ไม่ได้เพราะกล่องมันใหญ่โตมาก แล้วก็ตัวสินค้าอยู่ข้างในจะเห็นความสูงของ omegamon นะฮะ ตรงนี้มีไทจิ มียามาโตะอยู่ ตัวใหญ่โตมากเลยนะฮะ ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ นี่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 ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นชัดไหมนี่นะครับ ตัวกล่องอ่ะเอาล่ะ ได้เวลาแกะซีลกันแล้วนะครับ อืม อ่า ซีลเริ่มจากตรงนี้ละกัน เอาคัตเตอร์กรีดนะครับ ฮึบ น่าจะแกะถูกที่นะ มีซีลสามข้าง อืม แล้วเดี๋ยวลองดูเปิดฝาแล้วสไลด์ออกมาดูได้ไหม นี่นะครับ เปิดฝาแล้วนะ ผมขออนุญาตสไลด์ของออกมา กล่องใหญ่มากนะ อย่าง อย่างตามข้อมูลก็คือมันเป็น OMEGAMON ที่ตัวใหญ่ที่สุดนะครับ ตัวใหญ่ๆที่เคยขายออกมาก่อนหน้านี้ที่ผมมีก็จะเป็น อ่า Precious Gem นะครับ OMEGAMON ที่จะวางอยู่ด้านหลังตรงนี้นะฮะ นั่นก็คือตัวโตและนี่คือใหญ่กว่าเดิมเยอะมากนะครับ อือหือ ขออนุญาตหลบตัวกล่องเลย อันนี้ อันนี้อะไร น่าจะเป็น เล่มคู่มือหรือเปล่านะ ขออนุญาตแกะดูนะครับ จะได้รู้ เผื่อใครจะซื้อจะได้รู้ว่า เอ้ย มันแถมอะไรให้บ้างในกล่องทั้งหมด ฮึบ อันนี้เป็นเล่มที่มากับในกล่องนะฮะ แล้วก็จะบอกชิ้นส่วนต่างๆ ว่าได้อะไรมาบ้าง ได้ตัวละครไทจิยามาโตะ ได้ดาบ ได้การูแคนนอน ตัว OMEGAMON นะครับ ที่จับตรงเอวมั่งฐานตั้งนะฮะ ลูกตาน่าจะสำหรับเปลี่ยนได้ ผ้าคลุมนะครับ หัวไหล่ที่ให้สองคนนี้เข้าไปยืนแทน ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด แล้วก็ฐานวางครับ มีความใหญ่โตมาก อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนต่างๆนะฮะ วิธีการประกอบ ผมอาจจะไม่ได้ลง detail ละเอียดในการประกอบมากนักนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการตั้งฐานนะฮะ แล้วก็มี ปักเข้าไปด้านหลังได้ จับด้านหลังอะไรแบบนี้ detail เยอะอยู่นะครับ อันนี้คือคู่มือนะฮะ ตัวลูกตาสามารถแกะเปลี่ยนได้นะครับ แบบนี้ ไหล่สามารถดึงออกนะฮะ แล้วก็เอาคู่ของยามาโตะไทจิขึ้นไปวางแทนได้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ ขออนุญาต preview เป็น preview ดีกว่า เพราะเป็นคนที่แกะของเล่นชิ้นใหญ่ๆไม่เก่งนะฮะ ยิ่ง ยิ่งเป็นของเล่น figure เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่เคยตั้ง pose อะไรให้มันสวยงามได้เลย แบบว่าตัวมันใหญ่เหลือเกิน แล้วก็จัดท่าไม่เก่ง ฮึบ ขออนุญาตลองแกะก่อน อ่าฮะที่แกะ มีเทป เต็มไปหมดเลยนะครับ ฮึบ ด้านนี้ก็มีเทป อืม แล้วก็แต่อันนี้เบื้องเบื้องต้นจะเห็นไซส์แล้วเนาะว่าตัวโตมากนะครับ ประมาณนี้ไม่รู้ว่าสะท้อนเยอะหรือเปล่า แล้วก็อีกด้านหนึ่ง ฮึบ อ่ะ โอ้อันนี้สองถาดนี้แยกจากกันได้อยู่แฮะ อืมถ้างั้นก็ดูถาดล่างก่อนละกันนะ โอ้โห ขอบอกว่า แค่แท่นวางก็ใหญ่มากแล้วนะฮะนี่คือขาตั้งนะครับ อันเบิ่มมากโอ้โหนี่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  นึกว่าโล่ดุกมอนนะครับ อันใหญ่จริงๆฮึบอืม ตัวนี้คือ ฐานวางนะครับใหญ่โตมีความใหญ่โตแล้วก็ขาตั้งแบบนี้โอ้โหหาจุดหยิบไม่เจออ่ะอ่ะตรงนี้อ่ะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นชิ้นแบบนี้นะฮะแล้วก็ปักลงไป เพื่อจะให้เขาสามารถยืนได้อย่างมั่นคงนะครับ ฮึบ อืม แบบนี้นะครับนี่คือขาตั้งแค่ขาตั้งนะฮะ นี่คือโอ้โหสามารถปรับปรับตรงนี้เสานะครับขึ้นลงได้ แล้วก็สามารถล็อกได้ด้วยด้านนี้จะมีตัวที่ล็อกนะครับให้มันสามารถนี่ปรับขึ้นแบบนี้ขึ้นลงแล้วถ้าโอเคที่ความสูงไหนก็ล็อกนะฮะมัน กดเข้าไปมันก็จะล็อกไว้แบบนี้นะครับนี่คือในส่วนของขาตั้งหลบขาตั้งไปโอ้อันนี้มีอีกอันนึงก็คือที่จับเอวสำหรับท่าโพสสวยๆนะฮะแบบนี้ ปักเข้าไปนะฮะใช่ไหมผมเข้าใจว่าให้ปักเข้าไป แล้วก็ไว้สำหรับหนีบเอวของ omegamon ไว้นะครับนี่คือเฉพาะขาตั้งอย่างอลังการขนาดนี้อ่ะหลบไปก่อน เพื่อวางพื้นนะครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่อยู่ด้านหลังสุดเลยก็จะเป็นอันนี้อันนี้คือผ้าคลุมสีขาวของ omegamon ที่เป็นด้านหลังสีแดงนะฮะ ขออนุญาตหยิบให้ดูก่อนเพราะ มันจะเป็นแบบว่า อ่าดัดปรับได้นะครับ อืม แปะเทปเยอะมากอืมประมาณนี้ ชิ้นนี้นะครับ แล้วก็ เปิดดู อืม นี่นะฮะก็จะเป็นผ้าคลุมด้านหลังของ omegamon มีจุดสำหรับติดหลังอยู่สองอันแบบนี้นะครับอยู่ข้างบนแล้วก็ผ้าคลุมจะเป็นแบบนี้นี่คืออีกด้านหนึ่งนะครับซึ่งสามารถดัดปรับได้จะเห็นว่ามันสามารถทำท่าโพสต่างๆเกี่ยวกับการสะบัดของผ้าคลุมได้สวยงามมากนะครับอันนี้คือตัวอย่างของผ้าคลุมนะนี่ซึ่งจริงๆผมก็เห็นว่างาน เอส เอช เอฟ เดี๋ยวนี้มันก็เป็นแบบนี้แล้วนะครับหลายๆตัวที่มีการปรับปรุงจากแต่ก่อนที่เป็นผ้าเฉยๆก็มีการทำให้มันสามารถดัดได้แล้วนะครับอันนี้คือในส่วนของฐานวางกับตัวผ้าคลุมก็หมดไป เรามาดูที่ omegamon กันเถอะนะฮะเปิดฝา หมดไหม คงต้องแกะทุกด้านจริงๆไม่งั้นมันอาจจะเปิดไม่หมดเพราะฝามันใหญ่ ปึ๊บ อืม อืม ประมาณนี้ อึบ อึบ อ่ะอ่ะ จะได้แล้วจะได้แล้ว โอ้โห สำเร็จแล้วครับ ขออนุญาตหลบ มาแล้วฮะกับงาน OMEGAMON นะครับ dynaction ตัวความสูง สี่สิบ เซนติเมตรนะครับ เป็น OMEGAMON ที่ตัวใหญ่ที่สุดนะฮะ ก็จะหยิบให้ดูทีละชิ้นงานกันแล้วกัน อาจจะมองยากนิดนึงนะฮะ เพราะมันไกลนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เป็นไทจินะฮะ ไทจิตัวเล็กปิ๋วทำท่าเกาะไหล่ของตัว OMEGAMON อยู่นะครับ นี่คือไทจินะฮะ แล้วก็ชิ้นนี้เป็น ยามาโตะครับ เกาะ เอ้านั่นไง Destroyer ครับนะฮะ ยามาโตะฮะ น่ารักผมฟูนะครับ ยามาโตะแบบนี้ แล้วก็มีตัวนี้ ดาบนะฮะ สวยงามมากนะครับ ดาบของเกรซอสนะครับ หน้าตาแบบนี้ นี่ สวยฮะ ขอบอกว่างานลงสีคือสวยเลย นี่แบบนี้นะครับ แต่นี่คงอาจจะลง detail ให้ไม่เก่งกับการเป็น figure แต่ก็อยากให้เห็นไซส์ความตัวใหญ่จริงจังก่อนนะครับ แล้วก็การูรูแคนนอนครับ ก็จะเป็นแบบนี้ชิ้นนี้นะฮะ หน้าตาแบบนี้ หน้าตาแบบนี้นะครับ แบบนี้ นี่คือชิ้นการูรูแคนนอนครับ แล้วก็มีเกาะไหล่เกาะไหล่นะฮะ สองข้างแบบนี้สำหรับไว้เปลี่ยนให้ไทจิยามาโตะยืน ให้มาสองชิ้น แล้วก็มีในส่วนของเอ่อลูกตานะครับ จะเป็นชิ้นแบบนี้ ไม่รู้ว่าจะมองชัดไหมนะฮะ ชิ้นเล็กนิดนึงนะครับ จบฮะ นี่คือสิ่งที่เป็น detail รองนะครับ ความสำคัญของวันนี้เรามันอยู่ที่ OMEGAMON ขนาดความสูง สี่สิบ เซนติเมตรตัวนี้นะครับ หยิบแล้วนะ อือหือ ขออนุญาตหลบยังไงดีมันใหญ่มากเลย นี่ครับ dynaction OMEGAMON ความสูง สี่สิบ เซนติเมตรตัวโต แต่ขอบอกว่า detail สวยงาม ปรับหัวหน่อย สวยงามมาก ดูดีมาก มีความแข็งแรงมั่นคงมาก ผมวางนะ นะครับ นี่คือ OMEGAMON ความสูง สี่สิบ เซนนะฮะ ก็จะมีตามที่เขาโปรโมทอยู่ก็คือจุดเชื่อมต่อต่างๆ มันจะเป็น die cast นะครับ ก็จะมีความแข็งแรงมั่นคงนะฮะ สามารถตั้งท่า pose สวยๆได้ค่อนข้างดีนะครับ ใช้คำว่าดีเลยแหละตามราคานะฮะ ความสูงตรงนี้เบิ่มมากเมื่อเทียบกับ OMEGAMON ตัวเก่าๆก็อาจจะเล็กกว่านะครับ หน้าตาประมาณนี้นะฮะ นี่อันนี้ด้านหน้านะครับ ด้านข้างของตัวการูรูแคนนอน ด้านข้างของฝั่งเกรซอสนะครับ แล้วก็ด้านหลังให้ดูด้านหลังก่อน ขออนุญาตทนุถนอมนิดนึงนะครับ ตัวนี้อ่าเดอ่า Destroyer ก็ไม่ไหวนะครับ นี่คือด้านหลังครับ ก็จะมีอ่าน่าจะแกะไหล่เพื่อปรับผ้าคลุมไหมนะ หรือว่าจุดผ้าคลุมตรงไหนว่า นะครับ นี่คือ detail งานนะฮะ ขออนุญาตลองจับปรับนิดนึงว่าสามารถขยับอะไรตรงไหนได้บ้างนะครับ อาจจะลงลึกไม่เยอะมาก เพราะไม่สันทัด figure ส่วนใหญ่จะซื้อมาแล้วก็ตั้งโชว์ซะมากกว่านะครับ แขน เออ ฮึบ นะครับ โอ้โห ขอบอกว่ากลัว ฮึบฮึบฮึบอันนี้ อันนี้ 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 อันนี้หมุนได้แน่ๆละชิ้นนี้นะครับ หมุนได้แบบนี้นะฮะ แล้วก็สามารถยกขึ้นมาได้ไหม ได้ระดับหนึ่งหรอ จริงๆมันน่าจะได้กว่านี้เยอะแหละครับ แต่ผมไม่กล้าเอง อันนี้คือในส่วนของแขนสามารถยกขึ้นมาได้นะฮะ แล้วก็ปรับขึ้นไปแบบนี้อ่ะ หน้าตาประมาณนี้ก็แล้วกันนะ อันนี้ตัวอย่างนะครับ อาจจะ pose figure ต่างๆไม่เก่ง ขออนุญาตเน้นเป็นโชว์ไซส์ให้ดูก็แล้วกัน ขานะครับ เอวตัวสามารถ บิดได้ไหม จริงๆมันควรจะได้หมดนะ แต่ไม่กล้าเองครับ กลัวหักเปาะขึ้นมานะฮะ ขา คือมันสวยซะจนไม่เคยชิน ขาอันนี้ ยกได้แหละแน่ๆ แล้วก็ขาก็สามารถพับได้แบบนี้ อันนี้ sample นะ เท้าครับ ปลายเท้าสามารถพับลงได้นะฮะ หน้าตาแบบนี้ ขาสามารถหักลงได้หน่อยนึงนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ผมขออนุญาตเก็บกลับ ก่อนที่ผมจะทำหล่นนะครับ เดี๋ยวจะลองเอ่อ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ตัดถ่ายเพิ่มไหม จะลองเอ่อซูมโฟกัสแต่ละชิ้นให้ใกล้กว่านี้เพื่อดู detail ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไหล่แขนขาหน้าตาระยะใกล้ดูนะครับ แล้วลองมาดูว่าเอ้ยสวยถูกใจเราไหมนะฮะ ขออนุญาตลองดูกันนิดหนึ่งนะครับ
เอาละครับ เดี๋ยวเรามาโฟกัสแต่ละชิ้นกันหน่อยนะครับ ว่าหน้าตาจริงๆ เวลาดูใกล้ๆ มันสวยงามขนาดไหน เพราะการถ่ายที่ระยะเมื่อกี้มันดูไกลตัว Product มากเลยนะ เห็นแต่ความสูงนะครับ มาดูจากตัวไทจิก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ นี่คือยากามิไทจินะฮะ ที่จะยืนเกาะไหล่ omegamon ของเรานะครับ ผมว่า สีสัน detail ก็โอเคเลยนะ งานใช้ได้นะครับ ไม่ได้แบบลงสีแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเป็นตัวประกอบแบบนี้หรอ ก็เลยลงสีไม่สวยไหมนะ ลงสีสวยอยู่นะครับ ดูดีดูดีนะฮะ โอเคนะครับ นี่คือยากามิไทจิครับ นี่ตัวที่หนึ่งนะฮะ ถัดมาคืออิชิดะยามาโตะครับ นี่ก็จะเกาะอยู่ที่ไหล่ขวาของ omegamon โอ้ย สวยจริงๆ คือเรียกว่าสวยดีกว่า ไม่ใช่เรียกว่าแค่โอเคนะ ผมว่าหน้าตรงหน้าตาน้องดูสวยมากนะครับ แบบนี้นะฮะ นี่ครับยามาโตะ ชุดจะเป็นของภาค Our War Games นะครับ นี่แบบนี้ นะฮะ อันนี้คือยามาโตะ แล้วก็เกราะ เกราะไหล่ทั้งสองข้างที่จะเอามาเปลี่ยนนะครับสำหรับให้น้องทั้งสองคนไปยืนเกาะอยู่นะฮะ เพราะจะมีรูให้เกาะ ก็คือเอาตัวละครของเราเนี่ยมาปักลงไปบนไหล่แบบนี้นะครับ เขาก็จะทำท่าเกาะไหล่เวลาประกอบไปที่ตัวหัวไหล่ใหม่ของ omegamon นะครับ อันนี้คือข้างละตัวแบบนี้นะครับ ปักเข้าไป อ่ะ นี่ครับไทจิ เมื่อกี้ยามาโตะนะ แล้วก็มาดูความสวยงามของเกรซอสกันนะฮะ นี่ก็จะเห็นว่าสวยงามจริงๆนะครับ ดีทง detail ตัวอักษรเนี่ยดูดีมากแบบนี้นะครับ นี่ ให้ชมก่อนนะครับ นี่ฮะเกรซอสครับ ดูดีมากนะฮะ อันใหญ่มากด้วยนะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็คือการูรูแคนนอน แบบนี้ ตัวนี้จะมี detail น้อยหน่อยเพราะเป็นเขาเป็นแค่ปากกระบอกปืนของตัวปืนใหญ่นะครับ นี่ ข้างในก็ไม่มีอะไรไม่ได้มีแสงสีอะไรนะฮะโปร่งๆ แล้วก็จุดปักไปที่ตัวปากของเอ่อแบทเทิลการูรูมอนนะฮะ แล้วก็ตามมาด้วยอีกสองส่วนก็คือลูกตา ลูกตานะครับก็จะเป็นทาอ่าลูกตาสำหรับเปลี่ยนของ OMEGAMON ให้มองไปทางซ้ายหรือทางขวา อันนี้คือมองไปทางขวานะครับชำเลืองขวาแบบนี้ชิ้นนี้นะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นชำเลืองซ้าย นี่ประมาณนี้นะครับ นี่คือลูกในส่วนของลูกตาครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว OMEGAMON กัน จะพยายามซูมให้เท่าที่ซูมได้นะครับ ที่ระยะเมื่อกี้มันมันไกลเกินไปจริงๆ นี่ครับ OMEGAMON นะฮะ ชัดๆกันหล่อมากหน้าตาแบบนี้นะครับ ดูความสวยงามของ OMEGAMON ครับ สีสันไม่ต้องพูดถึง detail สวยงามมากนะครับ ดูหน้าตาชัดๆของเขาอีกทีนึง นี่คือลูกตาที่สามารถแกะเปลี่ยนได้ แต่ผมขออนุญาตผ่านนะฮะ ไม่สันทัดจริงๆเรื่อง figure ในการแกะนู่นแกะนี่ เคยมีประวัติแกะแล้วทำหักนะฮะ ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ นี่คือในส่วนของหัวนะครับ ด้านบนศีรษะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ สวยงาม หัวไหล่ครับ นี่คือหัวไหล่ฝั่งของเมทัลการูรูมอนนะครับ ก็จะเป็นหนามสีทอง สวยเลยนะครับ ส่วนฝั่งของวอลเกรมอนก็จะเป็นโล่เบรฟชิลแบบนี้นะครับ ขออนุญาตปรับนิดนึง นี่ฮะ ก็จะเป็นโล่เบรฟชิลชัดเจนโลโก้สวยงามมากนะครับ ข้างในก็จะเป็นข้อต่อแบบนี้นะฮะ แล้วก็หัวของวอลเกมอนครับ นี่อาปากนะฮะ ชัดเจน สวยสวยมาก สีเป็นสีที่สวยเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะยังอุตส่าห์จะยังมีการรีสีใหม่อะไรไหม เพราะขยันรีมากเรื่องสีนะครับ ย้อมไปเรื่อยนะฮะ ข้างในก็จะเป็นจุดสำหรับปักเข้าไป ปักเกสรเข้าไปนะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งคือของเมทัลการูรูมอน นี่หัวนะฮะ จมูกแดงนะครับ แล้วก็มีจุดให้ปัก โอ้โหชนกล้องนะฮะ มีจุดให้ปักเข้าไปแบบนี้เช่นกันนะครับ แล้วก็อีกทีด้านหลังแบบนี้ นี่ฮะ หัวของเมทัลการูรูมอน ด้านหลังครับจะเป็นแบบนี้นะฮะ ด้านหลังของ OMEGAMON ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด เจ้าอันนี้จุดนี้นะฮะ สามารถแกะออกมาได้ ฮึบพยายามแกะอยู่นะฮะ ฮึบแกะยังไงให้ออก นี่นี่นี่แกะออกมาแล้วแบบนี้นะครับ เพื่อเอาฐานวางนะครับ ไม่เอาเป็นระบบอ่ารัดเอวนะฮะ ที่ แอล เอส ของเขาเนี่ย ให้เป็นระบบเอาฐานเนี่ยที่เป็นขาตั้งปักเข้าไปเลยนะครับ คือจุดนี้นะฮะ ก็จะมีจุกอุดคอยให้เราอ่าถอดออกได้แบบนี้นะครับ ก็คือปักเข้าไปเลยนะฮะ อันนี้สำหรับใครที่อยากเอาเป็นแบบว่าแนวปักเข้าไปขออนุญาตวางเลยแล้วกัน แล้วก็หัวไหล่ครับ หัวไหล่สองชิ้นที่บอกว่าถอดได้นะฮะ อันนี้หมุนไปเรื่อยกลัวหลุดมือจังนะครับ ตรงนี้ฮะ สามารถงัดขึ้นมาได้แบบนี้นะครับ นี่ ข้างในของข้อต่อมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็ รูข้างในก็จะเป็นลักษณะนี้ มีจุดปักตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะฮะ เป็นจุดปักผ้าคลุมครับ ผ้าคลุมก็คือจะเกาะอยู่ตรงนี้ เพราะมันถึงมีสเปซช่องว่างด้านหลังอยู่ แบบนี้นะครับ เพื่อให้เป็นผ้าคลุมนะฮะ ผ้าคลุมก็จะปักเข้ามาก่อน ก็จะชนกล้องบ้างขออภัยด้วยนะครับ ผ้าคลุมจะปักมาก่อน แล้วค่อยเอาเกาะไหล่ทับอีกทีหนึ่งนะฮะ อย่างตรงเมื่อกี้เรามีเอ่อไทจิแล้ว เราก็จะเอาไทจิมาปักไว้แบบนี้ ฮึบ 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 ได้ไหม ได้ไหม อืม นะฮะ นี่ปักเข้าไปแล้วครับ ก็จะเป็นไทจิเกาะไหล่นะฮะ สภาพเป็นแบบนี้หลังจากเกาะไปแล้วนะครับ นี่ก็จะสวยงาม แล้วก็ยามาโตะเกาะไหล่คนนึงงัดขึ้นมา มุมกล้องประหลาดบางหน่อยนะฮะ อันนี้คือ เอ่อ ตั้งกล้องได้แบบงงตัวเองเหมือนกันว่าถ่ายยากมากนะฮะ พอดีไม่ค่อยสันทัดกับการอ่า อัดอะไรชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ นี่ครับ ยามาโตะเกาะแล้วนะฮะ ก็มาโฟกัสความสวยงามของสองตัวละครนี้นะครับ ยามาโตะแล้วก็ไทจินะครับ นี่โอ้โห สวยงามเลยนะฮะ นี่เกาะไปเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปลงมาที่หน้าอกนะฮะ detail ประมาณนี้นะครับ ความสวยงาม ชิ้นนี้ขยับได้ไหม ขยับไม่ได้นะฮะ ลงมา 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 แล้วก็ไล่หลังไปนิดนึง นี่นะครับ นี่คือด้านหลังแบบนี้ ข้อต่อสวยงามนะฮะ นี่ฮะ ดูดีมาก ผมตามข้อมูลมันในเว็บไซต์มันเขียนว่าเป็น die-cast อะแต่ผมก็ดูไม่ออกมันไม่ได้สีเงินเงินหรอฮะ เกิดผมมีข้อมูลตรงไหนผิดไป ฝากแจ้งผมทีนะฮะ ไม่ต้องเกรงใจเลย ตรงไหนที่พูดผิดพลาดไปได้สามารถแจ้งกันได้เลยนะครับ เราเป็นผู้เล่นเหมือนกันนะฮะ เราก็แชร์ข้อมูลกันอย่างอันนี้ก็คือเอามาแกะให้ชมสำหรับใครที่อยากจะเก็บสะสมงาน OMEGAMON นะครับ พอดูจากรูปมันจะบอกว่า เอ้ย มันเป็น die-cast นะ ข้อต่อต่างๆ แต่ผมดูก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ ตกลงคือเขาลงสีมาทับใช่ไหม หรือว่าจริงๆไม่ใช่นะครับ เท้านะฮะ ก็คือสามารถบิดขึ้นบิดลงได้แบบนี้นะครับ ตัวเล็บเท้าก็สามารถหักลงได้นะครับ นี่ลงมา ลักษณะนี้นะครับสำหรับทำท่าโพสต่างๆ สวยงามนะครับ บางทีมันก็คือมีลูกเล่นของการโพสให้ดูธรรมชาติขึ้นนะครับ ทั้งสองข้างแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็ตรงปลายเท้าหน้าตาแบบนี้นะครับ ด้านล่าง แล้วก็เหลืออะไรตรงไหนไหมเหลือด้านบน เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ แนวนี้ อันนี้ก็พยายามโฟกัสให้เห็นกันใกล้ๆนะครับ ประกอบการข้อมูลตัดสินใจนะครับ โอเคนะฮะ เรียบร้อย ขออนุญาตวางก่อนที่ผมจะทำหล่นครับ
เอาละครับ วันนี้ก็ถือว่าพาเพื่อนๆมาชมไซส์จริงๆของงาน DYNACTION OMEGAMON ความสูง สี่สิบ เซนติเมตรนะฮะ จาก Tamashii ก็พยายามลองนึกว่ามี OMEGAMON ตัวไหนพอจะให้เพื่อนๆได้เทียบไซส์บ้างนะครับ ก็จะมี Precious Gem OMEGAMON ตัวนี้นะครับ ก็จริงๆเป็นตัวที่สูงนะ แต่มันสูงเพราะท่า pose นะครับ กับตัวเอ่อ ตัวดาบมันก็จะสูงขึ้นมานะครับ จริงๆคือตัว OMEGAMON เขาจะเล็กกว่านะครับ แล้วก็หรืองานนี้ก็จะเป็นงานตัวตู้คีบหรือเปล่าหรืองานอะไรผมจำไม่ได้ขอโทษด้วยอิจิบังคุจินะฮะก็จะเป็นไซส์แบบว่าเออผมก็ว่ามันก็สวยงามแล้วนะ แต่พอเจอตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ขาดไปชิ้นนี่คือผ้าคลุมนะฮะก็จะมีไทจิยามาโตะเกรซอสการูรุแคนนอนเสียบให้เรียบร้อยหมดแล้ววางอยู่บนขาตั้งนะครับ ก็ถือว่าเป็น OMEGAMON ที่บิ๊กเบิ้มที่สุดนะครับ ก็มีโอกาสลองหาซื้อสะสมกันดูสำหรับแฟน OMEGAMON นะครับ ก็คงไม่มีโอกาสซื้อตัวอื่นถ้าไม่ได้เอาวอลเกมอนถ้าเป็นวอลเกมอนก็คงยอมซื้ออีกตัว แต่ถ้าเป็นตัวอื่นก็คงยอมผ่านเพราะ แพงเหลือเกินอะไรประมาณนั้นนะฮะขอบคุณมากครับยังไงก็มีโอกาสจะแกะของเล่นอื่นๆให้ชมเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับที่แวะมาติดตามครับถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe นะฮะแล้วก็กดกระดิ่งช่องทาโร่กันไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ไปครับ